ลุงกันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่วงบ่ายค่ะ ขอต้อนรับกับคุณกิจพณไพรไพศาลกิจนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชน ขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณกิจพณคะ ช่วงเช้าจะเห็นว่าก็ยังคงแคบแคบตามที่เราได้คุยกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็แหมมูลค่าเบาจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าบรรยากาศในช่วงบ่ายเราดูทรงแล้วถ้าปิดตลาดเนี่ยอาจจะไม่ถึง หกหมื่น หรือเปล่าคะ ถ้าดูทรงแบบนี้ค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศของการซื้อขายในตลาดก็ต้องยอมรับว่าเบาบางจริงนะครับ คือส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะคึกคักขึ้นกว่าวันสองวันที่แล้วบ้าง เพราะว่าเราจะเริ่มมีตลาดบางตลาดที่เริ่มกลับมาทำการซื้อขายในช่วงนี้แล้วนะครับ ก็อาจจะมีพวกตลาดหุ้นที่หยุดไปก่อนหน้าแล้วกลับมาซื้อขายเนี่ยพวกสิงคโปร์นะครับ พวกเกาหลีใต้ พวกอินโดนีเซียเนี่ยฟิลิปปินส์พวกนี้เราเริ่มเห็นกลับมาซื้อขายแล้วนะครับ หลังจากบางคนปิดไปในช่วง จันทร์อังคารที่ผ่านมานะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ภาพของทางด้าน ตลาดหุ้นก็ต้องถือว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันตอบรับปัจจัยบวกที่กำหนดโทนของตลาดในช่วงที่ผ่านที่ผ่านมาไปแล้วครับ ก็คือเรื่องของตัวความคาดหวังเกี่ยวกับนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐที่มันน่าจะปรับดีขึ้น ดังนั้นในช่วงตัวนี้ครับ ระหว่างที่ตลาดรอว่าภาพมันจะเป็นอย่างที่คิดกันหรือเปล่า ซึ่งคงต้องไปรอวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ยตลาดเองก็จะเคลื่อนไหวไปตามปัจจัยต่างๆนะครับ อย่างเช่นวันนี้หลายตลาดเองอาจจะเปิดบวก เพราะว่าวันแรกๆที่เราเปิดทำการในวันจันทร์เราก็บวกนะครับ วันนี้หลายคนก็กลับมา ไล่ตามบวกเรา แต่ว่าของเราเองซึ่งบวกมาก่อนหน้าแล้ว ตอนนี้ก็เลยอาจจะถือได้ว่าใช้ข่าวดีไปแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มหาข่าวดีใหม่ไม่ค่อยเจอนะครับ อาจจะมีข่าวดีเล็กๆก็คือเรื่องของตัวการออกในเกี่ยวกับมาตรการท่องเที่ยวนะครับ การออกเราท่องเที่ยวด้วยกันเฟสห้า ซึ่งก็ทำให้หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งเนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมา แต่ว่านอกนั้นแล้วเราก็เห็นว่าในภาพของหุ้นใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์พลังงานอะไรพวกนี้เองเนี่ยวันนี้ก็ต้องถือว่าโดยรวมค่อนข้างที่จะนิ่งนะครับ
อืม
ก็ตลาดเองก็รอภาพครับว่าในประเทศวันนี้ปัจจัยสำคัญคงจะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก็คือการรายงานผลประกอบการของหุ้นปูนใหญ่นะครับ หรือว่า เอส ซี ซี นะครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งปิโตรเคมีโดยภาพรวมงบน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าปูนใหญ่ยังน่าจะบวกนะครับ แต่ว่าปิโตรเคมีตัวอื่นอย่างเช่น พี ซี จี ซี ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยเราคิดว่าไตรมาสสี่น่าจะติดลบครับนะ เพียงแต่ว่าก็น่าจะเป็นการติดลบก่อนที่จะดีขึ้นในช่วงต่อไปนะครับ อีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องที่ตลาดติดตามก็คือรออยู่ครับว่ากนง.เองตกลงแล้วเนี่ยจะออกมายังไงนะครับ จะมีการขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่ตลาดคาดการณ์กันไว้หรือเปล่านะครับ ก็ยังรอติดตามประเด็นนี้อยู่ครับ
อืมนะคะ แต่จะเห็นว่า ท่องเที่ยวเราก็มาหนุนเมื่อเช้านี้เราก็เชียร์กลุ่มใน tourism ด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าพลังงานก็เทด้วย แล้วก็จะมีกลุ่มแบงก์ก็ค่อนข้างที่จะนิ่งๆ บรรยากาศแบบนี้คือบางคนมองว่า เอ๊ะ ถ้าท่องเที่ยวคึกคัก พลังงานเราต้องดีด้วยสิ เพราะมันต้องมีการใช้รถใช้ถนน แต่สรุปแล้วเหมือนเขากังวลเรื่องของเอ่อสภาวะเศรษฐกิจถดถอยกลับขึ้นมา มันยังไงคะคุณกิตพลคะ
ครับคือต้องบอกว่าในฝั่งของท่านพลังงานเองเนี่ยเอ่อเราเองอาจจะใช้ในเรื่องของในประเทศนะครับแต่ว่าในฝั่งของระดับโลกเนี่ยคนก็ยังชั่งน้ำหนักกันอยู่ว่าระหว่างการที่จีนเปิดเมืองซึ่งน่าจะทำให้มีการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นกับการชะลอตัวทางเศรษฐกิจของยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยสองอย่างหักล้างกันแล้วเนี่ยอะไรจะมีอิทธิพลที่มันชนะอีกอย่างมากกว่ากันนะครับดังนั้นภาพตัวนี้ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่ตลาดเองก็ยังฟันธงไม่ได้ครับเลยทำให้บรรยากาศของหุ้นในกลุ่มพลังงานเองก็ยังต้องถือว่าเคลื่อนไหวในกรอบแคบอยู่ครับ
ค่ะ อืมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวต้องมาติดตามเพราะว่าดูแล้วมัน balance กันว่าอะไรจะชนะอะไรมากกว่านะคะ แต่วันนี้ก็จะเห็นว่าค่อนข้างนิ่งๆจริงๆนะคะ งั้น มาอีกมุมหนึ่งเมื่อวานนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นด้วยนะคะ ที่บอกว่าโอเคเราเคยคุยเรื่องของ True ดี แท็ก กันไปพอสมควรแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยทั้งสองหลักทรัพย์เนี่ยเขามีการตั้งโต๊ะในการรับซื้อหุ้น ถามนิดนึงแล้วกันว่าสำหรับย้ำกลับมาเพราะมีหลังไมค์ถามดิฉันเยอะมาก อ้าวยังไงสรุป แล้วเขาตอนนี้เขาเปลี่ยนจาก True ดี แท็ก ควบรวมแล้วเป็น True เรียบร้อย ใช้ชื่อ True เปลี่ยนยังไงไม่รู้เหมือนโดนเหมือนโดนเทกิจการนะคะ เปลี่ยนชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีอยู่ทำยังไงคะ จะไปต้องไปแลกหรือไปอะไรยังไงคะ หรือว่านั่งนิ่งๆเฉยๆเลยคะ
ก็ถ้าใครมองปัจจัยบวกระยะยาวนะครับก็จะแลกเป็นหุ้นใหม่ไปรอลุ้นหลังจากเป็นหุ้นใหม่ก็ได้ครับแต่สมมติว่าถ้าใครที่มีอยู่แล้วนะครับต้องบอกว่าคงขายไม่ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าในเคสของการควบรวมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเปิดช่องให้ทำการซื้อคืนหุ้นจากคนที่มีการคัดค้านได้นะครับ
ค่ะ อืม
ดังนั้นเราเห็นว่าในในเที่ยวนี้เนี่ยมันก็จะมีการซื้อคืนจำนวนหนึ่งครับแต่ผมเข้าใจว่าก็จะเป็นในส่วนของของหุ้นที่มีการโหวตคัดค้านการควบรวมนะครับในส่วนนั้นสามารถที่จะไปขายให้เขาได้แล้วก็ราคาก็จะดีกว่าในกระดาษนิดนึงครับนะแล้วก็แต่ว่าถ้าสมมติเป็นเราซึ่งไม่ได้ไปมีเอี่ยวอะไรกับเขาประชุมก็ไม่ได้ไปเนี่ยตอนนั้นก็ผมเข้าใจว่าน่าจะไปขายไม่ได้อันนี้เป็นเกณฑ์ปกติอยู่แล้วนะครับของในเรื่องของการเวลามีการควบรวมแล้วมีการโหวตคัดค้านเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมีช่องทางหรือมี
อืม
ข้อบังคับ <coughs> ที่ทำให้บริษัทเองอาจจะจำเป็นต้องซื้อหุ้นในส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยกับการควบรวมนะครับดังนั้นใครที่ไม่เห็นด้วยแล้วเคยไปโหวตค้านในวันนั้นก็สามารถที่จะไปขายได้ในราคาที่มันสูงกว่านะครับแต่ว่านอกนั้นถ้าเป็นคนอื่นที่มีอยู่แล้วก็มีแค่สองทางครับคือหนึ่งตัดสินใจที่จะขายไปเลยหรือจะถือเป็นแปลงเป็นหุ้นใหม่เนี่ยแล้วถือไปรอสถานการณ์นะครับก็ต้องบอกว่าปัจจัยบวกหลายๆอย่างที่เราคาดหวังเนี่ยมันกลายเป็นว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยมันอาจจะบวกไม่เยอะอย่างที่เราคิดนะครับ ในฝั่งที่ก่อนหน้านี้ต้องยอมรับว่าการควบรวมเนี่ยน่าจะมี synergy พอสมควรนะครับ เพียงแต่ว่า synergy ตัวนี้มันมีความไม่ชัดเจนหลังจากที่กสทช.เองเนี่ยมีข้อมีการกำหนดมาตรการบางอย่างให้บริษัทเนี่ยต้องมีการปฏิบัติเพื่อลดผลกระทบที่มีต่อตลาดซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยมีการบังคับให้จะต้องมีการปรับลดค่าบริการลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตรงนี้เป็นความยากเลยเพราะว่าเดิมเนี่ยถ้าสมมติว่ารายได้เท่าเดิมนะครับ synergy ควบรวมกันลดลดการใช้บางอย่างไปได้ดีไม่ดีเอาขึ้นไปคืนได้ด้วยลดค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างเนี่ย
อืม
กำไรน่าจะดีขึ้นแต่วันนี้กลายเป็นว่าเฮ้ย synergy หลายอย่างมันคงต้องใช้เวลาจะเอามาทำการตลาดรวมกันก็ยังไม่ค่อยได้ยังถูกบังคับว่าต้องแยกเป็นแต่ละแบรนด์ไปสามปีอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าแล้วแถมรายได้ต้องไปกดลงอีกเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าตกลงแล้วมันจะเห็น synergy เนี่ยได้เร็วแค่ไหนนะครับหรือมันต้องใช้เวลาช่วงแรกอาจจะยังไม่เห็นเนี่ยตรงนี้เป็นความไม่ชัดเจนครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าใครที่ค้านไว้ไปขายก็ดีนะครับแต่ว่าสมมติใครที่ไม่ได้ค้านก็คงต้องตัดสินใจครับว่าถึงเวลาแล้วอาจจะยอมที่จะ exit ไปก่อนนะครับรอแล้วก็ไปคอยรอดูว่าหลังจากควบรวมเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเห็นผลดีหรือ synergy เมื่อไหร่ซึ่งผมคิดว่าอาจจะใช้เวลาครับเพราะช่วงแรกหลังจากควบรวมดีไม่ดีมันจะมีค่าใช้จ่ายนะครับ
อืม
อาจจะต้องมีการลดคนอาจจะมีการปรับโครงสร้างองค์กรซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะเห็นค่าใช้จ่ายมันมากกว่าที่จะเห็นตัวผลดีมาทันทีครับ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัน สำหรับท่านที่แบบว่าโอเคสื่อสารชอบเป็นเรียกว่าเป็นหลบความผันผวน defensive แบบเนี้ยถามนิดนึงโอเคถ้าเกิดในสามตัวเราเชียร์กัน Advance อยู่แล้วแต่กรณีที่แบบว่า มีอยู่แล้วในพอร์ตสำหรับ True และ ดี แท็ก คุณกิตพลมองว่านักลงทุนยังไงคะถือไว้ก่อนหรือว่าขึ้นอยู่กับว่าคุณไปรับราคาที่เท่าไหร่หรือยังไงคะพอเขาควบรวมสำเร็จแล้วอนาคตมาแน่นอนหรือเปล่ายังไง
ครับก็อันที่หนึ่งผมคิดว่าถ้าถ้ามองแล้วอย่างเมื่อกี้ที่เรียนครับว่าผมคิดว่า synergy มันจะใช้เวลานะครับถ้าเป็นของเดิมเนี่ยโอเครายได้เท่าเดิมแน่ๆนะครับต้นทุนลงได้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
synergy มันเห็นชัดมากแต่ปัญหาก็คือว่าพอตอนนี้ด้วยเงื่อนไขหลายๆอย่างเหมือนกับว่าต้นทุนจะลงไม่ได้ครับแต่ว่าราคาเนี่ยดีไม่ดีถูกบังคับให้จะต้องเอาลงซึ่งณวันนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่า
ค่ะ อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะนับจากตรงไหนดีแล้วก็ในเวลาเท่าไหร่เร็วแค่ไหนดังนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันเลยกลายเป็นว่ามันเป็นความไม่แน่นอนของตัว
อืม
synergy ที่จะเกิดขึ้นครับดังนั้นตรงนี้ก็เลยมองว่าก็อาจจะไม่ได้รีบร้อนครับผมเชื่อว่าที่สุดแล้วถ้ามันผ่านช่วงแรกๆไปได้เนี่ย synergy น่าจะเกิดแต่ปัญหาคือด้วยความที่ความไม่แน่นอนหลายอย่างเนี่ยผมคิดว่า synergy ช่วงแรกมันเลยเกิดยากหรือมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มาจากเรื่องของการปรับโครงสร้างองค์กรก่อนดังนั้นก็เลยมองว่า ถ้าไม่ได้รักจริง ไม่ได้เชื่อแบบ ระยะยาวจริงๆเนี่ยเอ่อ exit ไปก่อนนะครับ แล้วค่อยไปหาจังหวะหลังจากเขาควบรวมเสร็จแล้วเนี่ยอีกทีหนึ่งก็ได้ครับ
อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังเป็นถึงแม้โอเคเป็นแนวโน้มที่ดี เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับ synergy ณตอนนั้นด้วยด้วยนะคะ มาต่อค่ะ ในช่วงบ่ายแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของเอ่อประชุมกนงกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูสุดท้ายก็คือน่าจะไปเป็นตามคาดที่ที่มีการแจ้งไว้นะคะ แต่อีกมุมหนึ่งถ้าเราจะถามให้นักลงทุนว่าถ้าเราจะเล่นเก็งกำไรณตอนนี้ในระยะสั้นๆ โอเค ย้อนกลับมาตัวเลขการส่งออกไม่ดี เราเล่นเน้นเก็งกำไรสำหรับหุ้นที่มองว่าอาจจะ ได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์กับหุ้นส่งออกที่มีการออกมาต่ำกว่าคาดดีไหมคะ กับคุณกิตพลคะ
โอเคครับ เอ่อผมคิดว่ากลุ่มส่งออก ในฝั่งของทางด้าน เอ่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะมีความเสี่ยงในเรื่องของตัวการปรับลดประมาณการนะครับ
ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าเอ่อเศรษฐกิจโลกที่ยังมีจุดไม่แน่ไม่นอนหลายๆอย่างอยู่นะครับแล้วก็หุ้นอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยหลายตัวฟื้นขึ้นมาเยอะพอสมควรในช่วงประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะครับดังนั้นตัวนี้เรากลัวครับว่าเอ่อตัวอิเล็กทรอนิกส์เองอาจจะไปได้ค่อนข้างจะเหนื่อยนะครับหรือมีความเสี่ยงใน downside มากกว่า กลับกันในฝั่งของเกษตรหรืออาหารเนี่ยอันนี้ก็จะดูน่าสนใจนิดนึงว่าโอกาสที่มันจะฟื้นในช่วงต่อไปเนี่ยมันก็จะมีมากกว่านะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ ในแง่ของ ตัวของทางด้านอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนต้องใช้อยู่แล้วนะครับหรือบางอย่างอย่างเช่นพวกที่เป็น ตัวของทางด้านอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะมีการชะลอตัวลงหลังจากช่วงครึ่งปีแรกอาจจะยอดขายดีครับแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเอ๊ะที่สุดแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีการ ช่วงที่ผ่านมาก่อนเข้าตลาดอาจจะมีการทำโปรโมชั่นนะครับอาจจะทำให้สินค้าเนี่ยมีการขายไปเยอะนะพอถึงช่วงเข้าตลาดจริงๆเสร็จแล้วนี่กลายเป็นว่าออเดอร์มันอาจจะชะลอไปบ้างนะแต่ว่าตอนนี้มันก็น่าจะเป็นปัจจัยชั่วคราวหลังจากที่ย่อยออเดอร์ไปสักประมาณสามเดือนสี่เดือนแล้วเนี่ยน่าจะเริ่มกลับเข้ามาสู่ภาวะที่เป็นปกติถ้าเรามองอย่างนั้นเนี่ยกลุ่มของทางด้านอาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีโอกาสที่มันจะเริ่มทยอยฟื้นตัวขึ้นมาได้นะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าในภาพของเรื่องส่งออกเนี่ยในรอบนี้เราอาจจะขอเลี่ยงอิเล็กทรอนิกส์ก่อนนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
อาจจะมาดูพวกเนื้อไก่อย่าง จี เอฟ พี ที นะครับหรือว่าอาจจะเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างตัวของ เอ ไอ เป็นต้นครับ
อืมนะคะคือพอสุดท้ายเนี่ยบอกว่าค่าเงินของเราเนี่ยถึงแม้จะอ่อนก็คืออ่อนไม่ได้มากกว่าที่เคยเป็นก่อนหน้านี้นะคะค่าเงินที่บาทแข็งก็ไม่ดีกับกลุ่มส่งออกทำไมเราถึงยังคงแบบว่าคุณกิตพลถึงแนะนำเป็นเรื่องของส่งออกตัวนี้ถึงแม้ว่ามองเป็นยังไงคะเป็นสินค้าจำเป็นหรือว่ายังไงคะ
โอเคครับก็อันที่หนึ่งเราเห็นอย่างพวกเนื้อไก่นี่ยังพอจะเห็นโมเมนตัมที่ดีในการส่งออกอยู่นะครับขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
เราก็มองว่า สถานการณ์ของตัว ภาพของพวกอาหารพวกของทางด้านเนื้อไก่หรือที่กลุ่มที่เป็นอาหารเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงที่น้อยกว่าอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอาจจะขึ้นกับภาวะเศรษฐกิจโลกมากกว่านะครับอย่างในอาหารก็แล้วแต่เนี่ยเศรษฐกิจจะดีมากดีน้อยยังไงคนก็ต้องกินนะครับดังนั้นก็เลยมองว่าในภาพของกลุ่มส่งออกเที่ยวนี้ถ้าจะมองน่าจะมองพวกอาหารนะครับหรือ selective buy ในอาหารมากกว่าที่จะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อืมนี่ก็คือเป็นความคิดเห็นนั่นเองนะคะ ส่วนเมื่อช่วงเช้าเราให้สองตัวคือวีรันดานะคะ แล้วก็กลุ่มทางเมเจอร์วีรันดาก็ถือว่าเป็นกลุ่มท่องเที่ยวที่เรียกว่าต่ำอยู่ในโซนล่างนั่นเอง แต่ก็ยังดูมีอนาคตอยู่นะคะสำหรับช่วงบ่ายคุณกิตพลมองว่ายังคงเป็นตัวเดิม หรืออยากจะแนะนำนักลงทุนยังไงคะในตลาดที่ค่อนข้างแกว่งแคบแบบนี้
ครับตัวเดิมก็ต้องบอกว่ายังชอบเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงความชอบนะยังชอบได้แล้วก็เลือกได้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ว่าในช่วงบ่ายถ้าจะมาให้ไอเดียการลงทุนเพิ่มเติมเนี่ยก็อยากจะมาคุยในอีกสองหุ้นนะครับเอ่อตัวแรกก็จะเป็น
ค่ะ
เอ เอ ไอ นะครับเราก็มองว่า เอ เอ ไอ เองเนี่ยเอ่อถ้ามาดูชาร์ตสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
โอเคจะเห็นว่า เอ ไอ เนี่ยชาร์ตเองก็ผ่านแล้วต้องบอกว่ามีการพักฐานมานานตั้งแต่หลังจากเข้าตลาดนะครับก็คือเอ่อขึ้นวันแรกวันเดียวนะพักแล้วก็ยังดีดไม่ผ่านเลยแต่ระยะสั้นเริ่มน่าสนใจครับว่าหลังจากพักฐานมาแล้วเนี่ยเริ่มที่จะเบรก แนวต้าน downtrend ขึ้นมานะครับดังนั้นภาพตัวนี้เราเริ่มมาคาดหวังภาพของการฟื้นตัวซึ่งถ้าฟื้นตัวขึ้นมาเกินเจ็ดบาทเนี่ยจะเริ่มเกิดโครงสร้างของการเปลี่ยนแปลงแนวโน้มไปทดสอบในโซนแถวแปดบาทได้นะครับในขณะเดียวกันถ้ามันไม่ไปนะครับก็คือหลุดแถวสักหกบาทเจ็ดสิบอะไรเงี้ยมันก็เห็นภาพได้ชัดในการที่เราจะจะปรับสถานะการลงทุนดังนั้นก็ต้องถือว่า เอ ไอ เป็นตัวแรกที่น่าสนใจครับก็เราให้เป้าหมายในเชิงกลยุทธ์อยู่ที่แปดบาทสำหรับ เอ ไอ นะครับตัวที่สองนะครับเรามองกันคุณครับ
ค่ะ อืม
เอ่อที่เรามองกันคุณเพราะว่าก็ราคาหุ้นจริงๆแล้วก็ยังดูไม่ค่อยสวยนะเพราะว่าจะเห็นว่าเอ๊ะหลังจากที่เขาเอ่อพักฐานมานานนะครับอาจจะ break downtrend แต่ก็ยังไม่ไปไหนก็ยัง เอ่อลันลาอยู่แถวๆนี้นะแต่ทีเนี้ยเราก็เห็นว่าในการลันลาอยู่แถวๆนี้ก็ยังยืนเหนือโครงสร้างสำคัญที่ห้าบาทสิบนะครับขณะเดียวกันเอ่อวันนี้น่าจะมีการรายงานผลนะครับเอ่อถ้าไม่มีถ้าไม่มีการเลื่อนนะครับตัวของทางด้านเอ่อผลของการคัดเลือกผู้เสนอขายไฟฟ้าพลังงานทดแทนที่ผ่านเกณฑ์นะครับแล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ทำโครงการเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกกับหุ้นในกลุ่มพลังงานทดแทนรวมไปทั้งหุ้นในกลุ่มไฟฟ้าหลายๆตัวด้วยนะครับกันคุณเองยื่นยี่สิบสามโครงการครับเยอะที่สุดเลยนะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าไม่ใช่ว่าเออเขาทำอะไรแล้วมันไม่เข้าท่าเนี่ยอย่างน้อยยื่นยี่สิบสามมันคงต้องได้บ้างนะครับอาจจะได้มากได้น้อยแต่ว่าก็ต้องถือว่าน่าที่จะมีลุ้นพอสมควรที่สำคัญก็คือกันคุณเองเป็นคนที่ทำธุรกิจไฟฟ้าแล้วก็ทำ
อืม
อี พี ซี ด้วยก็แปลว่าทำรับเหมาก่อสร้างดังนั้นคนอื่นเนี่ยประมูลไปได้กว่าจะเห็นรายได้จากการ ทำพวกนี้ก็ต้องใช้เวลาอาจจะสักสองปีข้างหน้ากว่าจะสร้างโรงไฟฟ้าเสร็จแต่กันคุณเองเนี่ย มีงานพวกนี้ที่จะได้รับจากพวกกราฟและคนอื่นๆด้วยนะครับ ซึ่งเข้ามาทันทีเลยนะ ประมูลได้เริ่มสร้างปุ๊บก็มีรายได้ ดังนั้นเราก็มองว่าตัวของกันกุลนะครับ น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่มีโอกาสที่จะตอบรับเชิงบวกจากผลของการประกาศผลการคัดเลือกผู้ขายไฟฟ้าพลังงานทดแทนครับ ก็มองกันกุลในโซน ห้า บาทน่าสนใจครับ แล้วก็การปรับขึ้นไปก็จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ ห้าบาทห้าสิบ แล้วก็ หก บาทตามลำดับครับ
ค่ะนะคะ เดี๋ยวขอฉีกแนวนิดนึงค่ะ มาที่ขอสอบถามค่ะตัวโรงเรียนนานาชาติกันบ้างดีกว่า เอส ไอ เอส บี แนวโน้มเป็นยังไงคะ
อืม ก็ราคาหุ้นเดินหน้า
อื
จนคนอิจฉานะครับ
ม
เพราะว่า
อื
จาก แปด บาทนี่ขึ้นมาเป็น
ม
ยี่สิบสี่ ละ ก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าตรงนี้อาจจะต้องเริ่ม เอ่อ ด้วยสปีดของการขึ้นตัวนี้มันเลยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ คือเป็นหุ้นเปิดเมืองตัวหนึ่งนะที่คนมองว่าช่วงหนึ่งมันอาจจะมีผลกระทบเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับลดราคาในตอนที่คนต้องไปเรียนออนไลน์ไปอะไรกันนะครับ แต่สถานการณ์ณวันนี้เนี่ยตัวของทางด้าน เอ่อ เอ่อ การเปิดเมืองเปิดเต็มที่แล้ว การขึ้นราคาหลายๆอย่างก็เกิดขึ้นตามมานะครับ ดังนั้นต้องถือว่าไอ้ข้อการดีของหุ้นในปัจจุบันเนี่ยมันก็สะท้อนในในราคาไปพอสมควรนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้ามาดูภาพทางทางเทคนิคแล้วกันนะครับ ถ้าเราไปดูภาพทางเทคนิค เอ่อ เดี๋ยวนะผิดไป เอ่อ นะ โอเคครับโอเคนะ ถ้ามาดูภาพทางเทคนิคเนี่ย ก็จะเห็นว่า เอ่อ ตัวของทางด้านการปรับขึ้นของหุ้นเองเนี่ย เอ่อ ผ่านแนวต้านสำคัญในโซนนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือแถว ยี่สิบสามบาทสี่สิบ ซึ่งทำให้ถ้าเอาเป้าหมายทางเทคนิคนะครับ แบบเวอร์เลยนะครับ ก็คืออาจจะ อาจจะเห็นการแรลลี่ไปในโซนแถวใกล้ๆ ยี่สิบเก้า บาทได้ แต่ว่าตรงนั้นต้องบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเป้าทางเทคนิคเพียวๆนะครับ แล้วก็เอ่อต้องบอกว่าถ้าถึงตรงนั้นเป็นโซนที่เรียกว่าต้อง ต้องหนีเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ตรงนี้สำหรับคนที่เก็งกำไรก็ควรจะใช้จุดนี้เป็นจุด stop ครับ ก็คือแถว ยี่สิบสามบาทสี่สิบ ครับ ดังนั้นการแรลลี่ไปต่อเป็นไปได้ขึ้นไปต่อ โดยเฉพาะใกล้ ยี่สิบเก้า บาท ควรหาจังหวะในการขาย แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ทำให้ผิดคาดปรับลงมาต่ำ ยี่สิบสามบาทสี่สิบ ตรงนั้นเป็นจุดที่ควรที่จะขายล็อกกำไรสำหรับคนที่มีอยู่ครับ หรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นจุด cut loss ครับ
นะคะโอ้โหนะคะเห็นแล้วอิจฉาจริงๆเลยนะคะ ขึ้นมาขนาดนี้นะคะสำหรับในวงการการศึกษานะคะ มาอีกหนึ่งรายค่ะ อย่าง บี วาย ดี ค่ะ ขอแนวโน้มหน่อยค่ะ
บี วาย ดี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่เราไม่ได้เติมไม่ตามในเชิงปัจจัยพื้นฐานนะครับดังนั้นก็อาจจะตอบยากนิดนึงครับว่ามันเป็นยังไงทีเนี้ยราคาหุ้นไม่สวยครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราจะเห็นว่าไม่สามารถยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันได้แล้วก็หลุดลงมาหลายวันแล้วนะครับเพียงแต่ว่าแล้วก็วอลุ่มสองวันนี้มาค่อนข้างที่จะหนักด้วยเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ต้องบอกว่าก็อาจจะมีลงแรงอย่างนี้อาจจะมีเด้งได้แต่ว่ากลับไปเป็นทางขึ้นเนี่ยน่าจะน่าจะเหนื่อยหรือน่าจะยากเหมือนกันนะครับก็ถ้าเรามาดูคร่าวๆก็จะเห็นว่าเนี่ยลงมารอบนี้ดีดแนวรับพอดีตรงนี้พอดีเลยนะแต่ว่าเราก็เห็นว่าพอหลุดภาพเส้นแนวรับสำคัญมาทั้งหมดเนี่ยการดีดตัวนี้เกิดขึ้นได้แต่คงไม่กลับไปเป็นขาขึ้นนะดังนั้นก็แปลว่ามันเป็นแค่การดีดชั่วคราวนะถ้าดีดชั่วคราวตัวนี้เราก็จะเห็นว่าบริเวณแนวต้านสำคัญจะอยู่โซนนี้ครับก็คือ
อืม ค่ะ
สิบสองจุดหก ซึ่งมักจะไม่ถึงนะเวลาที่มันเป็นภาพที่เห็นลงชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยทุกคนก็คืออาจจะมีการเก็งกลับขึ้นไปจาก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง แต่ว่าอาจจะได้แค่สักแถวนี้ครับ สิบสองจุดสี่ ไม่น่าจะถึง สิบสองจุดเก้า นะครับดังนั้นก็ภาพตัวนี้คือการเด้งก่อนเด้งในทางลงอยู่นะครับดังนั้นภาพตัวนี้ผมคิดว่าไม่ได้น่าสนใจเป็นพิเศษนะหรือถ้ามีอยู่ต้องระวังด้วยซ้ำว่าเออขึ้นไปตรงนี้รอบนี้อาจต้องหาจังหวะในการที่จะลดตัวของทางด้านหุ้นออกไปบ้างครับ
อืม อ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งตัวนะคะจะเห็นว่าช่วงหลังๆคริปโตก็ขึ้นเร็วลงเร็วเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นขออีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งหลายคนบอกว่าขอหุ้นเหมืองตัวพ่อของ Bitcoin อย่าง เจ ที เอส มุมมองเป็นยังไง
เอ่อคริปโตที่ขึ้นจริงๆแล้วมันอาจจะมีความซับซ้อนมากกว่าที่เราคิดนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีคนหลายคนที่คิดว่ามันจะขึ้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยในประเด็นของปัญหาก็คือ
คะ
Crypto Exchange Genesis ที่มีปัญหาเนี่ยมันก็มีการคาดการณ์กันว่าเอ๊ะแม่ของ Genesis เองเนี่ยอาจจะต้องมีการขายหลักทรัพย์ค้ำประกันบางอย่างออกมาหรือเปล่าแต่ทีนี้เวลาการขายหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยมันอาจจะมีลักษณะของการที่เรียกว่าถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านก็คือเหมือนกับดันขึ้นก่อนแล้วถึงค่อยขายนะครับดังนั้นเอ่อเราถึงเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาคริปโตบางอย่างมันมีจังหวะของการปรับขึ้นคือหนึ่งทั้งเรื่องของ
อืม
Genesis ด้วยทั้งเรื่องของการที่คนมองว่าเฟดเองน่าจะเริ่มชะลอการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับก็เลยทำให้หุ้นในกลุ่มพวกเหมืองพวกของด้านบิตค cryptocurrency เนี่ยมีการฟื้นตัวขึ้นมาอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าถ้ามามองแล้วเนี่ยตราบใดที่ตัวของทางด้านสหรัฐอเมริกาเองยังมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือการขึ้นดอกเบี้ยยังไม่ได้จบดีนะครับรวมทั้งการทำ quantitative tightening ในการลดสภาพคล่องเนี่ยตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยลบสำหรับสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะสินทรัพย์เสี่ยงที่ตัวมันเองไม่ได้ yield cash flow ให้กับผู้ลงทุนขณะเดียวกันถ้าเราไปดูว่าเราเป็นนักลงทุนวันนี้เอ๊ะซื้อหุ้นอาจจะเห็นการปรับประมาณการลงนะครับไปซื้อตราสารหนี้ที่มีผลตอบแทนมั่นคงแล้วก็ได้
อืม
yield ใช้ได้นี่อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะครับดังนั้นวันนี้กลายเป็นว่าคริปโตอาจจะเป็นทางกดแต่ถ้าเสร็จทางเลือกที่คนมองเทียบแล้วเอ้ย อาจจะดีไม่เท่าหุ้นแถมดีไม่เท่าตัวของตราสารหนี้ด้วยดังนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้เลยทำให้สำหรับคริปโตเองนะครับเป็นแค่การฟื้นตัวระยะสั้นแต่ว่ายังไม่ใช่เป็นการกลับตัวครับ
อืมค่ะมาอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้มองว่าเอ่อมีจุดเด้งกลับที่สำคัญเหมือนกันนะคะ อย่าง พี ที จี ค่ะ
พี ที จี นะครับ
ค่ะ
ปั๊มน้ำมันนะครับเมื่อวานก็มีการปรับตัวลดลงค่อนข้างจะแรงคนก็ถามว่าเมื่อเกิดอะไรขึ้นนะครับเอ่อก็เราไม่ได้ตามละเอียดเข้าใจว่ามันมีเรื่องของตัวพวกเอ่อตัวของทางด้านพวกค่าการตลาดบางอย่างนะครับก็ตรงนี้
ค่ะ
พี ที จี เองเนี่ยราคาถอยมาจนกระทั่งถึงแนวรับใกล้ๆแนวรับสำคัญแหละก็คือโซนแถว สิบสาม ห้า นะ สิบสามบาท สิบสาม สอง ถึง สิบสาม ห้า นะครับก็ภาพตรงนี้ยังยังเป็นขาลงอยู่ยังไม่ได้กลับลำนะเพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าใครมองว่าเอ๊ะลงมาพอสมควรธุรกิจน่าจะเริ่มกลับลำเป็นดีขึ้นตามการเปิดเมืองหรือการใช้รถแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมารอการตั้งรับในโซนแถว สิบสามบาทยี่สิบ ถึง สิบสามบาทห้าสิบ นะครับก็ตรงนี้เพียงแต่ว่ามันก็จะเป็นการตั้งรับแบบที่เรียกว่าต้องเผื่อสต็อปเพราะว่าทรงหุ้นเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนเทรนด์เป็นขาขึ้นเลยนะครับก็ภาพตัวนี้จะมีสต็อปอยู่ที่ สิบสาม บาทครับสำหรับตัว พี ที จี ฮะ
ค่ะนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวสุดท้ายนะคะ อาร์ บี เอฟ เป็นยังไงคะ
โอเค อาร์ บี เอฟ นะครับก็เอ่อตัวของทางด้านหุ้นอยู่ในจุดที่พอมีลุ้นครับคือเราอาจจะเห็นโครงสร้างตรงนี้เนี่ยเอ่อวกผ่าน
อืม
สองร้อย วันแล้ววกกลับลงมาต่ำกว่าแต่ว่าเริ่มมายืน ห้าสิบ วันเนี่ยตรงนี้เราจะเห็นว่าในเชิงของ indicator เนี่ยมันเริ่มเกิดรูปแบบที่เป็น hidden bullish divergence นะครับก็คือเอ๊ะมันเหมือนมี bullish divergence ซ่อนอยู่ดังนั้นแปลว่าภาพตรงนี้เราอาจจะลุ้นเป็นการยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันซึ่งเผอิญว่าเป็นจุดที่เป็นโครงสร้างต้นทุนสำคัญของเขาด้วยที่ สิบสามบาทยี่สิบ นะครับก็แปลว่าจากตรงนี้เนี่ยลุ้นว่าแถวๆนี้เป็นจุดที่ยืนครับแล้วก็อาจจะเริ่มดีดตัวขึ้นต่อนะครับก็แปลว่า อาร์ บี เอฟ ถ้าใครเอาก็แถวๆนี้เลยครับแล้วก็ลุ้นการกลับขึ้นไปเนี่ยในโซนไหนก็คือโซนประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด บาทนะครับแล้วก็สลับภาพนี้ถ้าจะต้องตัดขาดทุนนะครับนะถ้าจะต้องมีการตัดขาดทุนก็อาจจะใช้โซนนี้ครับเอ่อสิบสามโทษทีครับเอ่อสิบสองบาทเจ็ดสิบเป็นจุดตัดขาดทุนสำหรับตัว อาร์ บี เอฟ ครับ
อ่านะคะนะคะสุดท้ายท้ายสุดค่ะ กรณีณตอนนี้เนี่ยพอเห็นว่าตลาดค่อนข้างผันผวน แล้วก็อาจจะต้อง selective buy จริงๆสำหรับตัวหุ้นอาจจะแบบไม่ได้เฮละโลกันทั้งกลุ่มแล้วนะคะ เพราะหลายตัวนี่ราคาเริ่ม price กันไปหมดแล้ว ถ้าจะหลบความผันผวนแนะนำนักลงทุนอย่างนี้ได้ไหมคะว่า เอ๊ะเราซื้อหุ้นหาหุ้นที่ปันผลสูงๆ ล็อกยิวขั้นต่ำแบบสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังพอมีให้เราหาได้
เอ่อหาพอได้แต่จะเริ่มหายากขึ้น
อืม
นะครับคือต้องระวังด้วยว่าอันที่หนึ่งถ้าจะเลือกหุ้นปันผลสูงเนี่ยอาจจะต้องพยายามเลี่ยงกลุ่มที่มันเป็น cyclical นะครับเนื่องจากว่าบางตัวที่สูงเนี่ยมันอาจจะมีผลประกอบการที่ดีจากสถานการณ์บางอย่างในช่วงที่ผ่านมาและจากนี้ไปมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าเดิมแล้วนะครับเอ่อยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนกับสองปีที่แล้วนะปีที่แล้วหรือใครที่ไปซื้อหุ้นพวกถุงมือยาง
อืม
ก็จะเห็นว่าปันผลสูงมากเลยนะโอ้อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่ว่าราคาหุ้นนี่ลงได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เลยนะครับดังนั้นต้องบอกว่าปันผลถ้าจะเลือกต้องเลือกจากหุ้นที่ธุรกิจมันไม่ใช่วัฏจักรด้วยนะครับเป็นธุรกิจที่มันมีความมั่นคงอยู่พอสมควรนะครับก็ให้เป็นหลักการคร่าวๆตรงนี้ครับว่าดูปันผลได้แต่ต้องเข้าใจว่าตัวมันเองต้องไม่ใช่หุ้นวัฏจักรครับ
อืม อ่านี่แหละค่ะก็เป็น คำเตือนนะคะคำแนะนำสำหรับในช่วงท้ายนั่นเองนะคะบ่ายนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะเข้ามาร่วมพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณจริงๆกับคุณกิตพลไพรไพศาลกิจค่ะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะที่มาร่วมพูดคุยยังไงเจอกันอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ถัดไปนะคะขอบพระคุณคุณกิตพลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะนะคะเอาละค่ะอ่ะสุดท้ายแหมวันนี้นี่คุณกิตพลมาให้แบบจุกๆเลยนะก็ยังมีแบบว่าเช้าสองตัวบ่ายสองตัวนะคะแล้วก็ยังเป็นหาหุ้นที่แหมโอ้ไม่ทันคุณมรกตไม่ทันถามตัวแกรนใช่ไหมคะโอ้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันโถ พรุ่งนี้เดี๋ยวถามคุณนิกให้ตอนเช้าเดี๋ยวถามให้นะคะแกรนจดไปด้วยนะคะเดี๋ยวฉันก็จะลืมๆนะคะก็ มีหลายตัวค่ะเมื่อช่วงบ่ายแนะนำเป็นตัว เอ เอ ไอ นะคะราคาเป้าหมายก็คือแปดบาทส่วนอีกตัวนึงก็คือกันกุลราคาเป้าหมายทางพื้นฐานอยู่ที่หกบาทนั่นเองนะคะขอบพระคุณทุกช่องทางจริงๆคุณมรกตเดี๋ยวเราติดไว้ตอนเช้าเนาะเราไม่ทันจริงๆเนาะเพราะเอิญว่า อาจจะพิมพ์มาแล้วแบบกว่าจะเดินทางผ่านข้อมูลผ่านมาหาเราอาจจะใช้ ระยะเวลามันไม่ใช่แบบพิมพ์ปุ๊บส่งมาเจอเราเนี้ยอาจจะแบบดีเลย์กันสักประมาณกี่นาทีเนาะ นาทีหนึ่งสองนาทีแล้วแต่แล้วแต่เพราะฉะนั้นต้องรีบพิมพ์ก่อนเลยนะคะยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ารอได้เลยนะคะคุณนิกเดี๋ยวเราถามให้จากคุณนิกฟินันเซียนะคะพรุ่งนี้เช้าเจอกับคุณนิกนะคะช่วงบ่ายสายพื้นฐานก็ฟังได้สายเทคนิคยิ่งต้องฟังกับพี่บีเดชนาฟังสะอาดนั่นเองนะคะเอาล่ะลาไปก่อนแล้วนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวติดตามกันได้ที่ทางเพจ Facebook ของเราเดี๋ยวเราจะรีบตัดคลิปลงให้นะคะยังไงครับขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมตั้งแต่เช้าจนรอบบ่ายขอบพระคุณมากๆค่ะ